เคล็ดนี้นะ PowerPoint แผ่นนี้เนี่ยจะพูดนานจะพูดช้าและนักศึกษาถ้าเข้าใจไม่ชัดนี่ต้องถามนะเพราะว่าอันเนี้ยวันนี้เนี่ยนะยก American English มาให้ดูเนี่ย PowerPoint แผ่นนี้แผ่นเดียวเลย ที่เหลือเนี่ยเป็น British English หมดที่ไม่ยก American English มาให้ดูเยอะๆเนี่ยเพราะว่า4ครั้งที่สอนมาเนี่ยดูไปเยอะมากแล้ว American English จะเป็นส่วนใหญ่แล้ว American English ส่วนใหญ่มันจะเป็น broken English มันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แต่อันเนี้ย เนี่ยนะ to move the shade เมื่อวานลองนั่งถาม search เข้าไปถามกูเนี่ยปรากฏว่าเจอเว้ยกูหาเจอแล้วแล้วก็ระบุที่มาเนี่ยตรงกัน อันนี้มันเป็นเรื่อง คัมภีร์ห้าห่วงของมิยาโมโตะมูซาชิ มูซาชินี่เป็นซามูไรอันดับหนึ่งของแผ่นดินญี่ปุ่นดังที่สุดในญี่ปุ่นนะสู้รบกับคนอื่นเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ15สู้จนไปถึงอายุประมาณ50เนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยแล้วก็เลิกถอนตัวออกจากยุทธจักรแล้วก็นั่งแต่งตำราชื่อคัมภีร์ห้าห่วง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ ว่าไป อ่ะ เวลาเจออย่างนี้นะเจอบริบทอย่างเงี้ยอย่าแปลจากบนลงมาล่าง to move the shade เนี่ยแต่ไอ้ที่บอกว่าถามกูแล้วกูเจอเนี่ย นักศึกษาไปค้นอาจจะไม่เจอก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ รายการแรกๆที่ขึ้นมา นั่งดูอยู่ตั้งนาน แล้วเวลาไปค้นเนี่ยto move the shade เนี่ยอันแรกที่มันขึ้นมาเนี่ยมันคือ move into the shade มันจะขึ้นอันนี้มาหลายอันเลยหลายอันมากเลื่อนดูอยู่นานถึงเห็นแต่ไอ้ที่เห็นเนี่ยก็แปลผิดแปลเกิน เยอะด้วยแล้วเดี๋ยวเราแปลมาเนี่ยนะเราแปลดีกว่าเขาเยอะ
คุณโทษค่ะนี่บริบทคืออะไรชื่อเกมใช่ไหม
ไม่ใช่บริบทคือการสู้รบเลยแล้วที่ไม่ยกภาพมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าในรูปเนี่ยมันคือคนถือดาบซามูไรสองคนฟันกัน ไม่รู้จะดูไปทำไม เข้าใจป่ะแล้วเขาสอนเนี่ยอย่างเงี้ยทีนี้เวลาเจออย่างนี้นะ นักศึกษาวิธีเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยมันถามใครถามใครมันก็มีใครตอบได้เราต้องช่วยตัวเองอย่างเดียวเลยอันเนี้ย นะ โดยใช้วิธีการแกะไป คือแกะไปจากส่วนที่ง่ายที่สุดส่วนที่ง่ายที่สุดคือส่วนไหน ก็คือประโยคสุดท้ายถูกป่ะ This may require a bluff or a feint ไอ้ feint เนี่ยปกติมันใช้กับส่วนใหญ่มันใช้กับการต่อยมวยนะ ก็คือมันคือการหลอกให้คู่ต่อสู้ชกอะแต่ชกไม่โดน
หลอกล่อใช่ปะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น But the enemy will show his intentions นักศึกษาแปลท่อนท้ายก่อนท่อนท้ายนี่มันแปลโคตรง่ายเลยแต่ศัตรูจะ
แสดง
แสดงอะไร ไม่ใช่ความตั้งใจ
เจตนา
แต่ศัตรูจะแสดงเจตนาทีนี้แสดงเจตนาเนี่ยมันก็คือว่า ศัตรูเต็มใจแต่ได้อันนี้ศัตรูไม่ได้เต็มใจเพียงแต่ว่า
โดนหลอก
โดนเราทำแล้วศัตรูก็เลยเจตนาเพราะฉะนั้นกริยามันจะเหลือแค่พยางค์เดียว คือปรากฏให้เห็นเหมือนกันแต่ว่าศัตรูเขาไม่ได้ตั้งใจไงคือถ้าแสดงเนี่ยเขาตั้งใจถูกป่ะแต่กริยาเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจเขาโดนอีกฝ่ายหนึ่ง
ลวง
ลวงมาจนเขา พยางค์เดียว พยางค์เผยเจตนาแต่ศัตรูจะเผยเจตนา นะ ก็คือแปลไล่จากประโยคนี้ทีนี้บลัฟมันคืออะไร
หลอก หลอก
ฮะ
ลวงหลอก
เหมือนข่มขู่
ไม่ใช่ สู้ๆกันเนี้ย
อย่ายอม
คือมันไม่ใช่เป็นต้องแปลเหมือนเฉลยนะ แต่แปลออกมาให้ความถูก
เหมือนหลอกล่อ
อาจต้องการการหลอกล่อ หรือ
หรือเสแสร้ง แสร้งทำกลลวง
คุณดา คุณดาอ่านตาม entry ของ dictionary เลยเหรอ
เลือกมา
คือเขามีเป็นประโยคค่ะแต่หมายว่าไปเจาะ
ไม่เราลองคิดตามก็ได้นะว่าเรากำลังจะสู้กับศัตรูแล้วเรา
เรากำลังจะสู้กับศัตรูเราจะทำยังไงกับศัตรู
มันน่าจะแบบล่อลวงยั่วหรือแบบว่าเหมือนเราต้องทำอะไรสักอย่างให้ศัตรูแบบ
ใช้อุบาย
แบบให้ศัตรูบอกเรา
กลลวง
โดยอ้อมอะว่าเขาตั้งใจจะโจมตีเราตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าหลอกล่อนี่ bluff มันแปลว่าหลอกล่อนะมันก็ได้อาจใช้การหลอกล่อหรือ ไอ้ feint เนี่ยต้องแปลตัวนี้เลยนะก็คือ สามพยางค์นะ เอาหลังมันคำหลังเนี่ยสองพยางค์ ไอการที่เรารุกอีกฝ่ายเนี่ยเรียกว่าอะไร ในการต่อสู้อ่ะ
รู้ทัน
ไม่ใช่เราลงมือเลยลงมือ
โจมตี
โจมตีแต่ทีนี้เนี่ยไอ้โจมตีเนี่ยเราไม่ได้โจมตีจริง เติมเข้าไปข้างหน้าอีกคำหนึ่ง
แสร้ง
แซงโจมตี แซงโจมตีศัตรูจะเผยเจตนาแน่คือพอเราแซงโจมตีปุ๊บเนี่ยศัตรูไม่เผยเจตนาเลยเราเห็นเลย ว่าอ๋อมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วแน่เนี่ยภาษาอังกฤษไม่มีแต่ใส่ไว้ถามว่าแปลเกินหรือว่าไม่เกินนะอาจใช้การตบตาหรือแซงโจมตีไอ้ภาษาอังกฤษเนี่ยมัน require แต่แล้วถ้าไปแปลว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันตลกทันทีเข้าใจป่ะมันจะไม่มูซาชิ อันนี้มันจะโคตรมูซาชิเดี๋ยวพอใส่แล้วเรียงกันแล้วมาเนี่ยแล้วมันจะเห็นว่ามันมีเป็นความเป็นมูซาชิทีนี้ไอ้ประโยคนี้ ยากรองลงมาก็คือหัวข้อคือส่วนที่ยากสุดอย่าไปแปลมัน ในประโยคนี้มันมีคำเนี่ยที่ยากเนี่ยนะมันมีอยู่3คำก็คือ position ซึ่งมันไม่แปลด้วยความหมายที่1 discover ไอ้ตรงนี้ไอ้คนเขียนเขียนผิดที่จริงต้องใช้คำว่า find F I N D find นะแต่ฝรั่งเนี่ยมาใช้ไอ้คำว่า find เนี่ยด้วยความหมายอื่นจนมันงงและความหมายที่1ของ find เนี่ยมันคือค้นพบตอนหลังมันเลยใช้ discover แทนที่จริง discover ใช้ไม่ได้ต้องใช้ find F I N D find และอีกคำหนึ่งก็คือ resource resources เนี่ยอันเนี้ยคำยากเนี่ย3คำ คำที่แปลง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือ his resources ทรัพยากรของคนเนี่ยซามูไรอ่ะทรัพยากรของซามูไรคือ
เพลงดาบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องให้มันคลุมมากกว่านั้นเพราะว่าซามูไรมันไม่ได้วัดกันที่เพลงดาบอย่างเดียว
อาวุธ
ความสามารถดีมาก ความสามารถเนี่ย
ซามูไรสาว
เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลท่อนหลังก่อนเพราะเราได้ keyword มาแล้วไอ้ discover ที่บอกว่าแปลเหมือน find เนี่ย F I N D find เนี่ย ก็คือ อะไรอ่ะมันไม่ได้แปลว่าค้นพบ พอเราโจมตีหนักเนี่ย
เข้าใจ
ก็จะ
รู้จุดอ่อน
รู้ความสามารถของเขาแค่นี้พอเพราะว่าเท่าภาษาอังกฤษแสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนักเพื่อที่จะได้รู้ความสามารถของเขา แปลแบบนี้
ครูคะ resources ใช้ฝีมือได้หรือมันเป็นนามธรรม
ฝีมือ มันเบาไป
นามธรรมเลย
ไม่ใช่คือความสามารถเนี่ยมันคือทั้งหมดของเขาเลยไง คือมันไม่ได้ resources เนี่ยอาจารย์นุ้ยมันไม่ได้เล็งไปที่ฝีมืออย่างเดียวคือร่างกายของเขาความแข็งแรงอะไรเนี่ยทุกอย่างของเขาอะรวมมันก็คือความสามารถ
ความเก่งของเขาได้มีความเก่ง
แต่ว่ามันรวมไปถึงลักษณะทางกายภาพด้วยอาวุธที่เขาใช้ด้วย
รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดเลยแล้วมันกลายเป็นความสามารถในการต่อสู้ไง เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจำไว้ไฟล์ FIND ไฟล์เนี่ยนอกจากมันแปลว่าพบเนี่ยมันแปลว่ารู้ก็ได้มันแปลว่ารู้สึกก็ได้มันแปลว่าคิดก็ได้เนี่ยดูให้มันเข้ากับบริบทมันเป็นคำที่ฝรั่งเองมันยังงงเลย
ของหรือเปล่าต้องมีของ
อ่ะ ทีนี้ไอ้ท่อนแรกเนี่ย position เนี่ย when you cannot know the enemy's position เมื่อเจ้าอ่านจุดๆของศัตรูไม่ออก แสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนักเพื่อที่จะได้รู้ความสามารถของเขา อ่านอะไรไม่ออกคู่ต่อสู้สองคนจะสู้กันอยู่อย่างเงี้ย อ่านหรือดูก็ได้
เชิง
ไม่เชิงไม่เชิงไม่ชั้นเชิง จะเยอะไปชั้นเชิงมันจะเยอะไปเดี๋ยวมันฉีกจากศัพท์ไกลเกินไป
ผ่าน
เจตนาอีกเหรอ
ไม่ใช่ฮะ ทั้งหมดเลย แต่การที่จะสู้กันเนี่ยเราอ่านอะไรเขาไม่ออก เอ้ยมันมาไม้ไหนวะเราก็เลยต้อง ใช้การตบตาหรือแซงโจมตี
ท่าที
อ่านท่าทีเนี่ยที่จริงเก่งเลยเนี่ยสามคนเนี่ยแต่ไม่ค่อยยอมตอบ เมื่อเจ้าอ่านท่าทีศัตรูไม่ออกแสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนักเพื่อจะได้รู้ความสามารถของเขา
ต้องมีคนชง ต้องมีคนชงสามคนนี้ถึงจะตอบ
แล้วพอเราได้มาแล้วใช่ไหมเราก็ค่อยมาแปลหัวข้อคืออย่าทำแบบที่นักแปลทำจริงนะตอนที่นักแปลทำจริงเนี่ยเขาแปลส่งมาอย่างเงี้ย เขาบอกรู้จักย้ายเงาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมูซาชิแล้ว เฉดตรงนี้คือยังไง เฉด พอมันมาตรงเนี้ยมันไม่ถึงขั้นปิดบัง มันมาทำให้เราเห็นไม่ชัดเนี่ยมันมาอะไร
ลางลางลาง
อะไรนะ
ลางลาง
ไม่ใช่ลางๆนั่นมัน
ครูคะความหมายของมันคือว่าทำให้เราได้เปรียบใช่ไหม
ไม่ใช่
เฉดเนี่ยมันเหมือนเป็นมิสทรีที่เรายังอ่านเกมไม่ออก
ถูก
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราต้องมูฟมันไป
ก็คือทำให้เราอ่ะแจ้งสว่างในความรู้เท่าทัน
ถูก ถูกใช่อย่างนั้นเลย แบบที่อาจารย์ดุยอธิบายอ่ะเพราะฉะนั้นเฉดมันคือสิ่ง
คือคำแปลว่าโทษคำแปลว่ารู้จักย้ายเงาเนี่ยเขาแปลตรงตัวเกินไปทำให้ต้องแปลไทยเป็นไทยแต่มันคือถ้าอยู่ในแวดวงยุทธจักรอ่ะมันก็คงใช้ได้โดยการต้องคิดแล้วคิดอีกหลังจากอ่านแต่ถ้าในกรณีที่เราต้องแปลให้มันชัดเจนแล้วก็ควรจะ
ถูก
ถ่ายทอดความหมายออกมา
ใช่ ก็คือสิ่งที่มันมาทำให้เราอ่านศัตรูออกยากๆอ่ะสิ่งอะไร คือไม่ใช่ปิดบังบดบังถ้าปิดบังบดบังนี่ไม่เห็นไปเลย แต่มันสิ่งที่เห็นบ้างไม่เห็นบ้างสองพยางค์
กระจ่าง
สองพยางค์ คำหลังเป็นพยางค์หลังเป็นอักษรควบ พยางค์หน้าเนี่ยโครงสร้างคำมีแค่พยัญชนะต้นกับสระ พยางค์หลังเป็นอักษรควบ ความหมายคล้ายๆปิดบังแต่เบากว่า
ลางตา
ซ่อน
ฮะ
บังตา
ไม่ใช่บังตา
จาง อำพราง
อำพราง ทีนี้เอามันออกไปไอ้ move ตรงนี้มันไม่แปลว่าย้ายเอามันออกไป เอาสิ่งอำพรางออกไปภาษาไทยเรียกว่า สองพยางค์
เปิดเผย
ขจัดสิ่งอำพราง ก็จะสวยเลยเนี่ย มันแปลอย่างเงี้ยและไอ้อย่างเงี้ยเราต้องมาอ่านออกเสียงนะขจัดสิ่งอำพรางเมื่อเจ้าอ่านท่าทีศัตรูไม่ออกแสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนักเพื่อจะได้รู้ความสามารถของเขาอาจใช้การตบตาหรือแซงโจมตีแต่ศัตรูจะเผยเจตนาแน่ คือไอ้ตอนแก้อันเนี้ย ไม่ได้เปิดอีกเลยคือขี้เกียจคือที่แรกเปิดเหมือนกันเปิดแล้วอ่านแล้วเวียนหัวตอนหลังไม่เปิดแล้ว แปลไปเนี่ยคือแปลจากส่วนง่ายที่สุดไล่เข้ามาแล้วยากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่ได้แปลเองนักแปลแปลมาไง คือยากกว่านะเวลาแก้เนี่ยมันมีส่วนที่มันมาอำพรางเราสองชั้น